ตลาดสดพระรามสี่
ร่วมด้วยช่วยขายโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เย็นๆเครื่องดื่มน้ำจับเลี้ยง น้ำมะขามเปียกเข้มข้นตราไร่ทิพย์ ถ้าใครเคยมาจังหวัดตรังก็ต้องได้ลิ้มลองหมูย่างเมืองตรังแบบดั้งเดิมค่ะซึ่งที่นี่หากินง่ายอย่างที่ตลาดสดเทศบาลนครตรังแห่งนี้ก็มีร้านขายหมูย่างอยู่หลายร้านเลยทีเดียวลูกค้าสามารถเดินเลือกชิมเลือกซื้อได้เลยซึ่งร้านของวิวก็จะอยู่ด้านหน้านอกจากร้านของวิวแล้วก็ยังมีร้านของแม่อยู่อีกหัวมุมทางโค้งของตลาดอีกด้านหนึ่งค่ะเรียกว่าเป็นครอบครัวหมูย่างเลยทีเดียว
ส่วนใหญ่ลูกค้าเป็นคนจังหวัดใกล้เคียงเราเป็นกรุงเทพ
อ่าภาคใต้อันจะเยอะสุดค่ะ แล้วก็กรุงเทพค่ะ แล้วก็เชียงใหม่เชียงรายค่ะ
อู้เพราะมันหากินไม่ได้เนาะจากใต้สุดมาเหนือสุดอะเนาะเวลาเขาซื้อลูกค้าจะสั่งไหมว่าส่วนไหนอะไรยังไงจ๊ะวิวสั่ง
ใช่ค่ะ สั่งค่ะอันนี้จะเป็นเนื้อขาหน้าค่ะ
ขายดี
ที่บิวกดแล้วก็รองลงมาจะเป็นสามชั้นค่ะจะมันจะติดซี่โครงค่ะ
อ๋อสามชั้นแบบนี้ อันนี้ที่พี่บอกแหละว่าเวลาที่กินปุ๊บมันจะมีติดซี่โครงมันจะอร่อย
ใช่ค่ะ
เพราะว่ามันจะได้ความแบบจุยซี่ของน้ำที่มันออกมาแล้วก็กินกับเครื่องดื่มมันจะเลิศ
เลิศจริงค่ะดูจากเจ๊บุ๊กชิมซี่โครงแล้วอยากจะออเดอร์ตามเลย feel แบบกินสเต็กแต่เปลี่ยนจากกลิ่นน้ำเกรวี่เป็นกลิ่นเครื่องเทศเฉพาะของหมูย่างเมืองตรังถึงว่าขายดิบขายดีบางวันเที่ยงเที่ยงของก็จะเริ่มหมดแล้วล่ะค่ะ
สวัสดีค่ะลูกค้าซื้อก่อนได้เลยค่ะนี่ลูกค้าขายขายด้วยแม่ซื้อแบบไหนดีคะวันนี้
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ เอาเนื้อไหนคะ
เอาแบบนี้นะคะแม่ คุณแม่ซื้อไปทานกันเองเหรอคะ
ส่งไปให้เอาให้หลานไปกรุงเทพ
หลานไปกรุงเทพโอ้ย
อ๋อได้ครับ
อันนี้ไม่ไม่ไม่ต้องสับนะคะ
เหมือนหนูเลย
ไปกรุงเทพไม่ต้องสับดีกว่าค่ะ
อู้ไปกรุงเทพไปที่ใหญ่ๆอย่างนี้มันร้อยแรงนะแม่เนาะ
โลสี่ได้ไหมคะ
โลสี่ได้เนาะครับพี่น้องเลิศกับพี่ขาได้เห็นไหมพูดใต้กับพี่เขาละเอออย่างนี้กี่บาทจ๊ะ
ได้ค่ะ
เจ็ดร้อยครับ
นี่มี
เจ็ดร้อยก็ไม่แพงเนาะ
ครับ
ขอบพระคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ยืนถ่ายรายการอยู่แป๊บๆขายหมูหมดไปครึ่งตัวแล้วของดีไม่พูดเยอะเจ็บคอต้องบอกว่าหมูย่างเนี่ยเป็นสินค้า จี ไอ ของจังหวัดตรังซึ่งก็มีร้านขายเยอะมากทั้งร้านเล็กร้านใหญ่ร้านเก่าแก่ร้านต้นตำรับซึ่งรสชาติก็จะมีเอกลักษณ์ไม่เหมือนกันแล้วแต่เทคนิคและสูตรการหมักของแต่ละร้านที่ถูกส่งต่อมายังรุ่นสู่รุ่นนั่นเอง
สาขาหน้าเตาล่ะอยู่อยู่ที่ที่ไหน
อยู่ที่ป่ายางครับ
ไกลไหมจากตรงเนี้ย
ก็อำเภอนายงครับ
อ่าประมาณเจ็ดโลค่ะ
เราก็ทำแต่ตรงนั้นส่งมาที่หัวตลาดกับตรงสาขาเราวันหนึ่งเนี่ยเราขายได้เยอะแม่กี่ตัว
ใช่ค่ะ เยอะ
สามสี่ตัวครับ
วิวเยอะไหม เราเริ่มขายตั้งแต่กี่โมงจ๊ะ
ใช่ค่ะ เริ่มขายตั้งแต่ห้าโมงค่ะ
ตอนเช้า
ก็คือประมาณสิบเอ็ดโมงปะ
ไม่ไม่ไม่ใช่ห้าโมงเช้าเลยค่ะ
ไม่ไม่ไม่
ตีห้า
ประมาณ ใช่ตีห้าก็ก็ออก
ตีห้าตีห้าตีห้า
อ๋อขายตีห้า
มาจากเราห้า
ปกติวิวจะขายอยู่หน้าร้านที่ป่ายางอำเภอนายงเป็นหลักค่ะเพราะที่นั่นจะเป็นบ้านและก็ที่ทำหมูด้วยส่วนหน้าร้านที่ตลาดสดเทศบาลนครตรังจะจ้างลูกน้องเฝ้าแทนค่ะตีห้ ลูกค้ามาเลยเขาพร้อมสับเพราะคนตรังเขาจะกินหมูย่างกันตั้งแต่หัวรุ่งค่ะกินเป็นอาหารเช้าปกติเลยใครอยากจะลองหมูย่างเมืองตรังของแท้ก็สั่งออนไลน์ได้แต่ถ้ากลัวไม่อร่อยก็ลองซื้อผงหมักของวิวไปหมักดูได้ค่ะเขาบอกว่าผสมให้แล้วตามสูตรอร่อยเหมือนกัน
ผงหมักหมูย่างเมืองตรัง
หมูย่างเมืองตรังค่ะ
สมมติพี่อยากจะไปหมักสามชั้นย่างกินที่กรุงเทพ
ได้
ได้ครับ
ก็ซื้ออย่างนี้ไปได้เลย
ค่ะ มีวิธีการหมักอยู่แล้วค่ะ
อ๋อเหรอโอ้ดีเนาะเดี๋ยวนี้มีอย่างนี้
ครับครับครับ
ใช่ค่ะ
ด้วยเนาะ แล้วรสชาติมันจะเหมือนกันไหมจ๊ะ
เหมือนเหมือนกันค่ะมันเป็นผงหมักเครื่องหมักหมูย่างเมืองตรังค่ะ
เหมือนกันครับ นี่ไง
เออหอมจังเลยอ่ะใส่เลยใช่ไหมคะใส่เยอะไหมลูก
ใส่ลงไปเลยค่ะไม่ต้องปรุงอะไรแล้วนะคะใส่แค่หัวเทียมอย่างเดียวค่ะ
แค่นี้พอนะ
หมักหมูหมักเนื้อหมักไก่ได้หมดค่ะค่ะอันนี้ก็สองชั่วโมงก็ย่างได้แล้วค่ะแต่ว่ายิ่งข้ามคืนมันยิ่งเข้มข้นยิ่งยิ่งอร่อยค่ะ
วิวจัดการหมักข้ามคืนมาให้เรียบร้อยพร้อมย่างให้เจ๊บุ๊กชิมซึ่งหมักกับหมูสามชั้นปกติเลยล่ะค่ะย่างแป๊บเดียวก็สุกอ่ะพร้อมชิม
กันไหม
อันนี้พี่บุโกะลอง
ป้อนหน่อยป้อนหน่อย
ร้อนนะคะ
อืมร้อนจริงด้วยอืมตรงตรงปะหมูย่างตังเขาไม่เอกลักษณ์แต่หมูย่างอย่างเงี้ยพอเราเอาไปย่างอ่ะมันได้อีก feel นึง
ใช่ครับ
มันไม่ใช่แค่แบบเป็นกลิ่นย่างอย่างเดียวแ
ครับ
ใช่ค่ะ
ต่เนี้ยมันมีกลิ่นของผงอันเนี้ยอยู่
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เนื้อหมูอ่ะมันเคลือบความฉ่ำเอาไว้พี่ว่านะเด็กๆชอบนะเนี่ย
ใช่ค่ะ
เพราะว่ามีความหวานหวานออกหวานหวานเนาะ
อันนี้จิ้มน้ำจิ้มแจ่วอะไรก็ได้นะคะ
อันนี้จิ้มแจ่วได้แต่สำหรับบุโกะนะบุโกะไม่จิ้มละเพราะว่ามันอร่อยแล้วโอ้โห
ได้ได้ได้
หมดมีกิโลก็หมดกิโล
แค่ได้ยินเสียงวิวสับหมูสามชั้นย่างนะบอกเลยน้ำหนักค่อยลดพรุ่งนี้ค่ะวันนี้กินก่อนกินเสียให้พอกินเสร็จวิวก็พาเจ๊บุ๊กเดินย่อยในตลาดสดเทศบาลนครตรังนี่แหละซึ่งที่นี่เป็นตลาดที่อยู่ย่านเมืองเก่าสร้างมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้า มาปีนี้ก็ หกสิบสอง ปีแล้วล่ะค่ะ
ขายมากี่ปีแล้วแม่จ๋า
จ้าสี่สิบปีแล้ว
หรอแม่ขายอะไรบ้างเนี่ย
เนี่ยเป็นเป็นของฝากทั้งนั้นเลยเม็ดมะม่วงกะปิ
เออ อู้ขอบคุณนะคะนี่กาแฟโบราณมาอีกหนึ่งแก้วนะอันนี้คือกุนเชียงปลา
กุนเชียงหมู
ของดีเมืองตรังมี
ของดีเมืองตรังเต้าเชี่ยว
เต้าเจี้ยวอันนี้คือไตปลาเหรอแม่
ไตปลาไตปลาทำเอง
ไตปลาไตปลาแม่ทำเองเหรอเออแม่ก็เก่งเนาะที่นี่ของกินแบบว่าหลากหลายนะแม่เนาะ
เยอะมากค่ะ
เยอะเยอะเยอะ
อ่ะงั้นเดี๋ยวเราเดินของข้างในแม่ขอบคุณนะจ๊ะเดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆไป
ค่ะจ้า
ไปจ้ะไปเดินตลาดกับเจ๊บุ๊กกันที่นี่ของขายหลายหลากทั้งของสดของแห้งเสื้อผ้าอาภรณ์ของกินของใช้และถ้ามาตลาดสดเทศบาลนครตรังไม่ได้เดินเข้ามากินปากหม้อหัวหมูเจ๊กี่ว้ายพลาด
น้ำส้มเจือง
นี่คือผงหมูย่าง
ดมกลิ่นได้ดมเหมือนหมูย่างจริงๆ
หอมจริง โหรู้เลยว่าเก่าแก่มากเพราะดูจากกระป๋องนี้รู้เลยอยู่มากี่ปีแล้วคะ
เป็นร้อยมึง
โอ้โห
เพราะว่าสามแม่ผมนี่นางงามกระช่อง
นางงามเหมือนกันแม่อ่าแม่แม่แล้วหนูสวยไหมแม่หนูสวยไหมแม่หนูเอวยี่สิบแปดเราจะบอกให้เอ
อ๋อแม่เยยี่สิบเอ็ดนะตอน
อ ว้ายแม่เอวยี่สิบเอ็ดตลาดสดพระรามสี่